ครับชุดแรกที่จะเข้าถวายปัจจัยขอเรียนเชิญนางสุเนศใจธรรมเรียนเชิญ ลำดับต่อไปนายสรศักดิ์พรหมงามเรียนเชิญ คุณดวงพรพรหมงามเรียนเชิญ นายสรวิทย์หงทอง เด็กหญิงกัญญารัตน์หงทอง นางวันธนา พรหมงามนายวินิตพรหมงาม นายวิชยุทธพรหมงาม นายสันติภาพคู่หวัน นางสมพิษสมนึกนสวราพร พงศพัง นางวิลาวันพงศพัง นายวิเชียรพงศพัง นายวิชิต คนเพียร นางวรสา คนเพียร นายพิพัฒน์พิมล นายวังคนเพียร นางอังคณา สมนึก เรียนเชิญนางอังคณาสมนึก ชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านยาวบุยเรียนเชิญคณะกรรมการ คุณสมจิตหงทองเรียนเชิญ คุณทองใบแก่นพรหม คุณสังวานหงทอง แม่เรียบใจธรรม แม่ฉายพลศักเดช แม่เรียบใจธรรมแม่ฉายพลศักเดช
จอดยอด
นางสมพรจันงาม นางเฉลียวสมบัติ นางสวัยทิพนง นางชูเพชรขาว รูปที่สามรูปที่สี่ รูปที่สามรูปที่สี่ แล้ววนมารูปที่หนึ่งรูปที่สอง พ่อพันธุ์ดำริ แม่สว่างใจแม่สว่างตรีวิเศษ พ่อสว่างตรีวิเศษ แม่กันหาตรีวิเศษขออภัยบ้านนางเสือ คุณพ่อสว่างตรีวิเศษคุณแม่กันหาตรีวิเศษ คุณครูบุญคงอุไรรำข้าราชการบำนาญ คุณนิพาพรตรีวิเศษคุณกุหลาบปุริมายตา
สามสี่เลยลูกสามสี่เลย
รูปที่สามรูปที่สี่แล้วก็รูปที่หนึ่งรูปที่สอง ครับ คุณปรัชญาเจริญจิต นายวานิชพรหมงาม นายเพียรแก่นพรหม ผู้อำนวยการบุญจันทร์สมบัติ เด็กชายมาอยู่ นายถวันศักดิ์ใจธรรม คุณครูบุญคงไรรำข้าราชการบำนาญ
มาช้าดีกว่า คนมาเร็วแต่ซองมาช้า
คุณไพรวันฮอนโจ คุณครูกนกวรรณจันทงามจันทมา คุณสมศรีใจธรรม คุณนงเยาเจริญรำคุณมัทุรสแก่นพรหม คุณมณีบุญมั่น คุณชาญจันแรมรำ คุณอ้อยทิพย์สิงห์จันทร์ แม่สมบัติบุญร่วม แม่สว่างใจธรรม ผู้ช่วยเรื่อยหงทอง แม่สนองแก่นพรหม คุณอภัยใจธรรม ละอองแก่นพรหม สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวนายกมลพลศักดิ์เดช นายสุพจน์จันทรางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบห้าบ้านยางบ่อเทศ ท่านที่มาทีหลังไม่ได้ลงชื่อมีครับ ถ้ามีขอเรียนเชิญ ครับต้องกราบขอบคุณเจ้าภาพทุกคณะที่เดินทางมาร่วมพิธีในค่ำคืนนี้ และเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม ขอกราบขอบคุณด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งขอบคุณครับ